สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์หรือหมอแก้วพารวยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไร เมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลามา เรียบร้อยแล้วใครฝากเงินทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยเราจะได้เฮงเราจะได้รวย รวยกันอย่างต่อเนื่องอีกในวันนี้นะคะอ่ะมาดูว่าทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไรกันดี เริ่มกันที่วัน อาทิตย์ อาทิตย์กับพฤหัสสองวันนี้นะคะย้ำอาทิตย์กับพฤหัสสองวันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญเลขปล่อยปลาเมื่อเช้าก็ได้วันนี้นะคะมีสิ่งดีๆรอเราอยู่มากมายลองซื้อเลขนั้นดูเลยนะอาทิตย์กับพุธซื้อเลขการทำบุญค่ะย้ำอาทิตย์กับพุธเลขการทำบุญนะ วันจันทร์ซื้อเลข ที่ตัวเองชอบชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นอย่าคิดเยอะเลขที่ตัวเองชอบจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ วันอังคารที่ซื้อเลขเกี่ยวกับความสุขเลขที่เรารับปริญญาเลขที่เราแต่งงานวันแต่งงานก็ได้หรือวันที่เราคลอดลูกก็ได้หรือวันที่เรารู้สึกมันมีความสุขเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเลขของความสุขอย่างเช่นแฟนขอแต่งงาน สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีหรือขอแต่งงานวันนี้แล้วเรามีความสุขที่สุดเอาอันนั้น วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานการทำงานจะให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะจะได้ความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุด ส่วนวันศุกร์วันนี้ทำจิตใจให้สบายอย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสียแล้วเลขที่ซื้อให้เป็นเลขคนรักหรือคนที่คุณรู้สึกรักหรือรู้สึกผูกพันที่สุดวันนี้เลขคนรักคู่ครองคุณจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งตรงนั้นค่ะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขคนอายุน้อยที่สุดวันนี้คนอายุน้อยที่สุดจะให้โชคให้ลาภให้สิ่งดีๆกับคุณย้ำวันเสาร์ซื้อเลขคนอายุน้อยที่สุดที่คุณสนิทด้วยเขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ขออวยพรให้พวกคุณโชคดีรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ